กราบสวัสดีค่ะ
เอาอ่านแล้วเหรอ
เออ เอาใหม่เอาไปตัดเอา
5 4 3 2
Action สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน
เอาดิ ต่อดิ
เอาใหม่
5 4 3 2
Action สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังเฮียกล้องอยู่สูงเนาะ <laughs> เมื่อย โอเค ร้องสดค่ะดนตรีไม่ต้อง ถือไว้เฉยๆเท่ <laughs> กับเพลงนี้ค่ะยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอดา Endorphine นะคะ โอเค ใครร้องก่อน
เดี๋ยวเขาลองก่อน
โอเค3 4
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอตามสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้โอ้ แต่จากนี้มานานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอและมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
แค่นี้นะ
แค่นี้ โอเค พอไม่พอไม่รู้ รู้แต่ว่าอยากร้อง บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย อ้าว หยุดดิ ไหนอ่ะ